ตั้งอยู่ริมฝั่งโขงโค้งงาม อยู่ตรงข้ามแขวงคำมวนชวนชม สีโคตรบูรณ์ดินแดนแคว้นเก่า อู่น้ำอู่ข้าวแผ่นดินงามสม คือเมืองนครพนม
ลัดดาวัลย์ รามางกูร หรือแม่กูด นางฟ้าผู้พิทักษ์ฟันของเด็กๆ บ้านหนองเบน ตำบลดอนนางหงส์ของเรา
กูดสิไปไส
โอ้ค่อยสิไปหดผัก
บ่ ได้
ลัดดาวัลย์เป็นอสมมาเป็นเวลา 18 ปี เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจประจำวันแล้ว ลัดดาวัลย์จะปฏิบัติหน้าที่อสมโดยสม่ำเสมอ ด้วยความเสียสละเต็มใจช่วยเหลือชุมชน โดยเฉพาะด้านการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ด้วยมีแรงบันดาลใจจากคุณแม่ที่มีปัญหาสุขภาพช่องปาก ได้รับความเจ็บปวดทนทุกข์ทรมาน จึงตั้งใจที่จะปฏิบัติงานด้านนี้เป็นพิเศษ ไม่อยากให้ใครมีปัญหาสุขภาพช่องปากแบบคุณแม่ของตน ลัดดาวัลย์เป็นอสมเชี่ยวชาญด้านทันตสุขภาพ มีความรู้ความเข้าใจในการทำงานเป็นอย่างดี จึงมีการนำความรู้ความสามารถมาพัฒนาการดำเนินงาน ป้องกันและส่งเสริมสุขภาพอนามัยช่องปากของคนในชุมชน เด็กคือกลุ่มที่ลัดดาวัลย์ตั้งใจดูแลเป็นพิเศษ เพราะหากได้รับการปลูกฝังให้ดูแลฟันตั้งแต่แรกเกิด จะทำให้เด็กๆ มีสุขบัญญัติด้านการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้อง สาเหตุที่ทำให้เด็กฟันผุ คือการกินขนมหวานและการแปรงฟันไม่ถูกวิธี ลัดดาวัลย์จึงขอความร่วมมือจากร้านค้าในชุมชน ช่วยกันรณรงค์การแปรงฟันหลังกินอาหาร โดยการปิดป้ายประชาสัมพันธ์ กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันเด้อ
พากันมาหยัง
มาซื้อขนมจ้า
กินขนมแล้วอย่าลืมแปรงฟันเด้อลูกเด้อ เห็นบ่ป้ายร้านค้าเพิ่นมีกินแล้วอย่าลืมแปรงฟันเด้อ
เพราะการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก เป็นประตูสู่สุขภาพที่ดีในทุกช่วงวัยของชีวิต และเพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาพช่องปากที่ดี และสุขภาพร่างกายที่ดี ลัดดาวัลย์จึงให้ความตระหนักในการดูแลในทุกกลุ่มวัย เริ่มตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ เด็กปฐมวัย วัยเรียน วัยทำงาน ผู้สูงอายุ ตลอดจนกลุ่มเปราะบาง ลัดดาวัลย์ได้เริ่มต้นความคิดจะทำนวัตกรรมที่จะให้สุขศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากของชาวบ้านหนองเบน และผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ จึงมีแนวคิดทำพิพิธภัณฑ์ฟันมีชีวิตขึ้น เป็นการให้สุขศึกษาแบบสองทาง เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งผู้ให้และผู้รับ ยกระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพ คือการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค ตลอดจนการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เหมาะสม นวัตกรรมรถนางฟ้าผู้พิทักษ์ฟันดี เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการทันตสุขภาพในชุมชน นอกจากนั้น ลัดดาวัลย์ยังมีการให้สุขศึกษาผ่านหอกระจายข่าวในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้ง
สองของเรานั้นก็จะมี สูตร2ที่1เด้อค่ะ ก็คือแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งค่ะ ตอนเช้าและก่อนนอนเนาะค่ะ
มีการใช้ช่องทางสื่อออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์ เช่น LINE คลิปเรียว เฟซบุ๊กลัดดาวัลย์ รามางกูร การดำเนินงานในชุมชนได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนนางหง และกองทุนขยะ ได้รับการสนับสนุนทักษะวิชาการจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนนางหง และเพื่อนๆอสม.ได้ช่วยกันปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ รวมทั้งมีสามีที่คอยเป็นกำลังใจช่วยเหลือในการสร้างนวัตกรรมต่างๆ
ครับ กับผมนายกิติพงศ์คำกริชา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหงส์อสมลัดดาวันรามางกูล เป็นบุคคลที่มีจิตอาสาเสียสละ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหงส์นั้นนะครับ ได้สนับสนุนงบประมาณหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ พี่น้องชาวตำบลดอนหงส์นะครับ ตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงวัยชรานะครับ ที่สุขภาพฟันจะดีก็อยู่ที่คุณลัดดาวันทีมงานอสมทุกท่านในตำบลดอนหงส์ที่เอาใจใส่ดูแลช่วยกันเป็นอย่างดียิ่งครับผม
ตลอดระยะเวลาในการทำงานกับอสม.ลัดดาวัลย์มา 18 ปีนะครับอสม.ลัดดาวัลย์เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงาน มีความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออสม.ลัดดาวัลย์มีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ทางรพสตดอนหงส์ของเราก็ได้สนับสนุนในเรื่องของด้านวิชาการครับ ให้อสม.ลัดดาวัลย์จนเชี่ยวชาญในด้านของทันตสุขภาพนะครับ สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้กับชุมชนของลัดดาวัลย์ได้เป็นอย่างดีครับ
รางวัลเกียรติยศสูงสุดของลัดดาวัลย์คือการได้รับคัดเลือกเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่น ด้านทันตสุขภาพ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ลัดดาวัลย์มีแรงผลักดันที่จะพัฒนางานด้านทันตสุขภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อดูแล ส่งเสริม ป้องกันโรคสุขภาพช่องปากของชาวบ้านหนองเบนทุกกลุ่มวัย คนหนองเบน สุขภาพกายดี สุขภาพจิตดี ฟันดี ไม่มีผุ คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของลัดดาวัลย์รามางกูร เพื่อก้าวสู่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับชาติต่อไป